กรุงเทพมหานคร ศูนย์กลางความเจริญในทุกด้านของประเทศ มหานครที่ไม่เคยหลับไหล เมืองที่คราคร่ำด้วยผู้คนจำนวนมาก ทั้งผู้อยู่อาศัย ผู้เดินทางเข้ามาทำงานประกอบอาชีพ และนักท่องเที่ยวที่เดินทางหลั่งไหลเข้ามา ส่งผลให้ความต้องการเดินทางของประชาชน เพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง จนส่งผลทำให้วิกฤตจราจรขยายตัวเป็นวงกว้างออกไปในหลายพื้นที่ สำหรับพื้นที่ย่านวัชรพล เกษตรนวมินทร์ ลาดพร้าว พระราม 9 และทองหล่อ ได้มีการพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะบริเวณเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทรา ซึ่งปัจจุบันยังขาดระบบขนส่งมวลชนสาธารณะ จึงส่งผลให้ผู้ใช้เส้นทางสัญจร ต้องเผชิญกับปัญหาจราจรติดขัดในช่วงเวลาเร่งด่วน เพื่อเชื่อมต่อการเดินทางระหว่างพื้นที่ ด้านตะวันออกเฉียงเหนือของกรุงเทพเข้าสู่ย่านใจกลางเมืองได้อย่างสะดวกรวดเร็วและปลอดภัย สำนักการจราจรและขนส่ง จึงมีแนวคิดพัฒนาโครงการรถไฟฟ้ารางเดี่ยว โมโนเรล สายสีเทา ซึ่งเหมาะกับพื้นที่เมืองที่มีเขตทางค่อนข้างจำกัด ก่อสร้างได้รวดเร็ว ใช้พลังงานไฟฟ้าที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม รวมถึงเชื่อมการเดินทางกับรถไฟฟ้าสายต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยเป็นระบบขนส่งมวลชนทางรางสายรอง ที่คณะรัฐมนตรีได้มีมติเห็นชอบ ตามแผนแม่บทระบบขนส่งมวลชนทางราง ในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑล หรือ MMAP ที่ผ่านมาสำนักการจราจรและขนส่งได้ดำเนินการศึกษาความเหมาะสมและออกแบบเบื้องต้น โครงการรถไฟฟ้ารางเดี่ยว โมโนเรลสายสีเทา แล้วเสร็จเมื่อพุทธศักราช 2558 กำหนดให้มีการพัฒนาโครงการเป็น 3 ระยะ ได้แก่ ระยะที่ 1 ช่วงวัชรพล ทองหล่อ ระยะที่ 2 ช่วงพระโขนง พระราม 3 และระยะที่ 3 ช่วงพระราม 3 ท่าพระ รวมระยะทางประมาณ 40 กิโลเมตร โดยผลการศึกษาเสนอให้พัฒนาโครงการระยะที่ 1 ช่วงวัชรพล ทองหล่อ เป็นเส้นทางนำร่อง แต่จากสภาพทางด้านเศรษฐกิจและสังคม ซึ่งเปลี่ยนแปลงไปจากช่วงเวลาที่ได้ศึกษาไว้ ประกอบกับยังไม่ได้ศึกษาและวิเคราะห์โครงการ ตามพระราชบัญญัติการร่วมลงทุน ระหว่างภาครัฐและเอกชน พุทธศักราช 2562 จึงมีความจำเป็นต้องดำเนินการศึกษา และวิเคราะห์โครงการให้ครบถ้วน เพื่อใช้เสนอขออนุมัติโครงการในลำดับต่อไป โครงการรถไฟฟ้ารางเดี่ยวโมโนเรลสายสีเทาระยะที่ 1 ช่วงวัชรพลทองหล่อ มีจุดเริ่มต้นบริเวณจุดเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีชมพูที่สถานีวัชรพล จากนั้นแนวเส้นทางจะมุ่งลงใต้ตามแนวถนนประดิษฐ์มนูธรรม ฝั่งทิศทางขาออก ข้ามถนนเกษตรนวมินทร์เชื่อมต่อรถไฟฟ้าสายสีน้ำตาลที่สถานีคลองลำเจียก มุ่งสู่ถนนลาดพร้าว เชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีเหลืองที่สถานีฉลองรัช และมุ่งสู่ถนนพระราม 9 เชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีส้มที่สถานีพระราม 9 จากนั้นแนวเส้นทางจะยกข้ามรถไฟฟ้าแอร์พอร์ตเรลลิงก์และเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนเพชรบุรี จากนั้นเลี้ยวซ้ายเข้าซอยสุขุมวิท 55 หรือซอยทองหล่อ และมาสิ้นสุดโครงการบริเวณสถานีทองหล่อ ที่เป็นจุดเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้า BTS สายสุขุมวิท รวมระยะทาง 16.3 กิโลเมตร มีทั้งหมด 15 สถานี เชื่อมต่อพื้นที่ 2 ฝั่งถนน ประกอบด้วย 1. สถานีวัชรพล 2. สถานีนวลจันทร์ 3. สถานีเกษตรนวมินทร์ 4. สถานีคลองลำเจียก 5. สถานีโยธินพัฒนา 6. สถานีลาดพร้าว 87 7. สถานีสังคมสงเคราะห์ 8. สถานีฉลองรัช 9. สถานีศรีวรา 10. สถานีประชาอุทิศ 11. สถานีพระราม 9 12. สถานีเพชรบุรีทองหล่อ 13. สถานีแจ่มจันทร์ 14. สถานีทองหล่อ 10 15. สถานีทองหล่อ สำหรับรูปแบบของการพัฒนาโครงการเป็นรถไฟฟ้ารางเดี่ยวโมโนเรล มีระบบควบคุมการเดินรถอัตโนมัติ ความเร็วเฉลี่ยประมาณ 35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระยะเวลาในการเดินทางไปกลับ 62 นาที สามารถรองรับผู้โดยสารได้ประมาณ 8,000 ถึง 20,000 คนต่อชั่วโมงต่อทิศทาง พร้อมออกแบบสถานีตามมาตรฐาน Universal Design เพื่อรองรับการใช้งานของคนทุกเพศ ทุกวัย และทุกสภาพร่างกาย นอกจากนี้ได้ออกแบบสิ่งอำนวยความสะดวก เพื่อเชื่อมต่อและเปลี่ยนถ่ายรูปแบบการเดินทางของผู้โดยสาร อาทิ ทางเดินเชื่อมระหว่างสถานี อาคารจอดแล้วจร พร้อมด้วยศูนย์ซ่อมบำรุงของโครงการ คาดว่าเมื่อเปิดให้บริการในปี 2573 จะมีประชาชนเข้ามาใช้บริการประมาณ 97,000 คนเที่ยวต่อวัน ปี 2577 จะเพิ่มสูงขึ้นราว 161,000 คนเที่ยวต่อวัน และในปี 2582 จะมีประชาชนเข้ามาใช้บริการเพิ่มขึ้นถึง 175,000 คนเที่ยวต่อวัน กรุงเทพมหานครได้มีแนวคิดเชิญชวนให้ภาคเอกชนเข้าร่วมลงทุนในรูปแบบของ PPP โดยอาศัยความเชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยี การดำเนินงานที่รวดเร็ว ประสบการณ์ทางการตลาด และมาตรฐานการให้บริการ ซึ่งมีแนวทางการลงทุนดังนี้ 1. PPP Net Cost ภาครัฐเป็นผู้จัดหาที่ดิน ส่วนภาคเอกชนจะเป็นผู้จัดหาแหล่งเงินทุน ภาคเอกชนหรือภาครัฐก่อสร้างงานโยธา ส่วนภาคเอกชนก่อสร้างและติดตั้งงานระบบ จัดหาขบวนรถ ให้บริการและบำรุงรักษา รวมถึงพัฒนาพื้นที่เชิงพาณิชย์ ทั้งนี้ ภาคเอกชนจะเป็นผู้จัดเก็บค่าโดยสาร พร้อมจ่ายเป็นค่าสัมปทาน และส่วนแบ่งรายได้คืนให้แก่ภาครัฐ 2. PPP Gross Cost ภาครัฐเป็นผู้จัดหาที่ดิน ส่วนภาคเอกชนจะเป็นผู้จัดหาแหล่งเงินทุน ภาคเอกชนหรือภาครัฐก่อสร้างงานโยธา ส่วนภาคเอกชนก่อสร้างและติดตั้งงานระบบ จัดหาขบวนรถ ให้บริการและบำรุงรักษา รวมถึงพัฒนาพื้นที่เชิงพาณิชย์ ทั้งนี้ ภาคเอกชนเป็นผู้จัดเก็บค่าโดยสาร พร้อมส่งคืนรายได้ให้แก่ภาครัฐ โดยภาครัฐจะจ่ายผลตอบแทนคืนให้แก่ภาคเอกชน ในรูปแบบค่าจ้าง ตามระยะเวลาที่ได้กำหนดไว้ในสัญญาร่วมลงทุน 3. PPP Modified Gross Cost ภาครัฐเป็นผู้จัดหาที่ดิน ส่วนภาคเอกชนจะเป็นผู้จัดหาแหล่งเงินทุน ภาคเอกชนหรือภาครัฐก่อสร้างงานโยธา ส่วนภาคเอกชนก่อสร้างและติดตั้งงานระบบ จัดหาขบวนรถ ให้บริการและบำรุงรักษา รวมถึงพัฒนาพื้นที่เชิงพาณิชย์ ทั้งนี้ ภาคเอกชนเป็นผู้จัดเก็บค่าโดยสาร พร้อมส่งคืนรายได้ให้แก่ภาครัฐ โดยภาคเอกชนจะได้รับผลตอบแทนคืนในรูปแบบค่าจ้าง ตามระยะเวลาที่ได้กำหนดไว้ในสัญญาร่วมลงทุน และได้รับผลตอบแทนพิเศษเพิ่มเติม ภายใต้กลไกส่วนแบ่งผลประโยชน์ที่ได้ตกลงกันไว้ ปัจจุบัน โครงการมีความพร้อมในการดำเนินการสูง โดยกรุงเทพมหานครคาดว่าจะสามารถสรุปผลการศึกษารูปแบบการลงทุนที่เหมาะสมได้ ภายในปี 2565 พร้อมเสนอขออนุมัติดำเนินโครงการภายในปี 2566 คาดว่าจะสามารถเปิดให้ภาคเอกชน ยื่นข้อเสนอประมูล และคัดเลือกเอกชนเข้ามาร่วมลงทุนโครงการได้ในช่วงปี 2567 ถึง 2568 ใช้เวลาก่อสร้างทั้งสิ้นประมาณ 4 ปี ระหว่างปี 2569 ถึง 2572 และคาดว่าจะเปิดให้บริการปี 2573 ทั้งนี้จากการศึกษาพบว่า โครงการมีความคุ้มค่าทางเศรษฐศาสตร์ในการลงทุนมากกว่า12%โดยมีมูลค่าปัจจุบันสุทธิ อัตราส่วนผลประโยชน์ต่อต้นทุน อัตราผลตอบแทนภายใน และระยะเวลาคืนทุนของโครงการเป็นตัวชี้วัด โครงการรถไฟฟ้ารางเดี่ยวโมโนเรลสายสีเทาระยะที่ 1 ช่วงวัชรพลทองหล่อจะช่วยอำนวยความสะดวกพร้อมตอบโจทย์การเดินทางของประชาชนโดยเชื่อมต่อการเดินทางด้วยสกายวอล์กกับรถไฟฟ้าสายสีชมพูสายสีน้ำตาลสายสีเหลืองสายสีส้มและสายสีเขียวเติมเต็มโครงข่ายการเดินทางระบบรางให้สมบูรณ์มากยิ่งขึ้น สำนักการจราจรและขนส่งเชื่อมั่นว่าการผนึกกำลังร่วมกันระหว่างภาครัฐและภาคเอกชนในครั้งนี้จะเป็นก้าวสำคัญของการขับเคลื่อนโครงการขนาดใหญ่ของรัฐ ช่วยเติมเต็มโครงข่ายการเดินทางระหว่างย่านใจกลางเมืองและพื้นที่ฝั่งตะวันออกของกรุงเทพได้อย่างมีประสิทธิภาพพร้อมกระจายความเจริญไปสู่ชุมชนและยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนอย่างยั่งยืน